2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 50 2 62 2 74 2 86 2 98 2 10เป็น20 21เป็น22 22เป็น24แม่3 12 35 5บสองสามห้าสิบ3้าส3มามเามป็น30 31เป็น33 32เป็น36แม่ส 4, 4 1 4, 4ี2หนึ่ง4 6 4ี่ห4าย4่สิบสี่หกยี่สิเจ็ดสแปดปมี่ก้าสสเป็น40่เอเป็น44 42เป็น48แม่ห้า5หนสองหสหสี่ยสิบ 25 5 6 3บห้าห5 8 40สา4ส50หเป็น50 51เป็น55 52เป็น60แม่6 6 1 6 6 2องส3 18อ4ห4ส5 3 6 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น72แม่7 1> 7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็นเจ71เป็น7จ72เป็น84แม่8 1> 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40ส6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96แม่9 919 928 9327 9436 9545 9654 9763 9872 9981 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น108

11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 99 11 10เจ1เป็น110 11 11เป็น121 11 12เป็น132แม่12 12 1 12 12, 2, 24 12, 3, 36 12, 4, 48 12, 5, 60 12, 6, 7 2 12. 12, 7, 84 12, 8, 96 12, 9, 108 12, 10, เป็น120 12 11เป็น132 1 2 12เป็น144